ว้าวด่วนรับสกินฟรีถาวรยกเซิร์ฟกิจกรรมใหม่อัปเกรดสกินเข้าเซิร์ฟไทยแล้ว รับฟรีเหรียญอัปเกรดสกินยังไงกันนะ และที่สำคัญที่สุดเลย วิธีทำกิจกรรมรับสกินฟรีถาวรทำกันยังไงกันแน่ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
แน่นอนนะคลิปนี้เราอัดในวันที่ 26 นั่นเองนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครไม่เล่นถือว่าพลาดใครไม่จับถือว่าไม่ดีเลยนะฮะกากบาทตืดๆไว้เลยถ้าใครไม่เล่นเนี่ยแย่มากๆเลยก่อนอื่นก่อนใดทั้งหมดทั้งสิ้น ให้เราเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมมุมขวาล่าง ให้เรามาที่รูปดาวแฉกตรงนี้ ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาในเซิร์ฟไทยคือกิจกรรมอัปเกรดสกิน แล้วเราสามารถรับเหรียญอัปเกรดสกินฟรีได้ด้วยนะฮะเหรียญอัปเกรดสกินฟรีก็มาที่ล็อกอินรับเหรียญอัปเกรดสกินฟรีเพียงแค่ล็อกอินวันนี้วันแรกเราจะได้กล่องในการสุ่มเหรียญมานะฮะก็จะมีเหรียญอัปเกรดสกิน70 ชิ้นเนี่ย 25% แล้วก็ 20-50 ชิ้นเนี่ย 75% ซึ่งมันไม่มีเกลือนอกจากไอเหรียญเท่านั้นเลยทุกคนการสุ่มนี้เนี่ยอีกทั้งเราสามารถมาสุ่มรับตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 5 เดือน 9 ได้เลยก็คือ เป็นการสุ่มรับแบบว่าล็อกอินรายวันนั่นเองฮะซึ่งน่าจะประมาณวันละ 2 เหรียญก็ตั้งแต่วันที่ 27 3 เอาเป็นว่า4บวก5เป็น 9 ประมาณ 9 วันกันแล้วกันนะ 9 วันคูณ 12 ก็ประมาณ 18-20 เหรียญฟรีประมาณนั้นแหละทุกคนถ้าวันละ 2 เหรียญจริงๆนะ อีกทั้งตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ยถามว่าใหม่กิ๊กไหมก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นแต่มันเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งมันจะเข้ามาตามรูปนี้คือกิจกรรมในการรับสกินฟรีในระดับ heroic ถาวรยกเซิร์ฟเพียงแค่เราดูการแข่งขันโปรลีกของ ROV เท่านั้น กิจกรรมนี้เหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนพอแค่เปิดเกมเลยแบบไปดูการแข่งขันแบบว่าเปิดเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ตั้งไว้แค่นี้เราก็ได้ของฟรีแล้ว ของฟรีเนี่ยมันจะเรียงลำดับด้วยนะฮะ25 คะแนนเนี่ยได้รับเพชรไม่คุ้มฮะ50 คะแนนรับเพชรเอาง่ายๆ สิ่งที่คุ้มพี่ปักจะเริ่มต้นตั้งแต่ 500 คะแนนนะฮะจะมีการรับอีโมจิแต่ไม่ถาวร 1,200 คะแนนจะรับลูกแก้ว 1 ชิ้นนะฮะย้ำว่า 1 ชิ้นเท่านั้น โดยฉะนั้นการเก็บคะแนนเนี่ยควรเก็บคะแนนขั้นต่ำอยู่ที่ 4,400 ถึง 4,200 2,400 เนี่ยได้รับตราอัญเชิญท่าเต้นนะฮะนี่น่าจะถาวรแลกได้ 1 ครั้งต่อ 1 ID กับอันสุดท้ายคือ 4,200 คะแนนเนี่ยรับตราอัญเชิญ skin ในระดับ heroic นะฮะเลือกได้ 1 skin ต่อไปนี้ซึ่ง1 ID ได้แค่1 skin เท่านั้นโดยฉะนั้นถ้าเรารับ skin ไปแล้วไม่ต้องไปหาวิธีแลกนะมันแลกไม่ได้แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมี skin เหล่านี้ที่มันขึ้นชื่อนั่นเองนะฮะจำกัดด้วยนะว่ามันแลกได้สูงสุด 10,000 รางวัล ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โห มันก็มีโอกาสรับได้เยอะเลยทุกคน 10,000 คนนะทุกคนแต่ว่ามันมีหลายชิ้นโดยฉะนั้นเนี่ยจีมก็บอกว่ารับของฟรีถาวรยกเซิร์ฟมึง กูอยากต่อยหน้าจริงว่ะจีม <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวจีมมาเห็นเนี่ยโกรธเคืองเลยแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยเราจะเห็นนะฮะว่านี่คือกิจกรรมในการรับ skin ฟรี heroic นั่นเองนะฮะตามภาพเราจะเห็นว่านี่คือ skin ที่นำมาแจกฟรีทั้งหมด 5 skin เลือกรับไป 1 skin วิธีเข้ากิจกรรมเอาง่ายๆก่อนอื่นเลย กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาจน 25 กันยายนคือเริ่ม 1 เดือนเต็มๆทุกคน 1 เดือนเต็มคิดว่าไม่ได้ skin เชียวหรอมันได้อยู่แล้วกิจกรรมทำง่ายขนาดนี้ทำไม่ได้เนี่ยให้ถีบหน้าเลยทุกคนกิจกรรมนี้เราจะเห็นนะฮะจากภาพ Garena RoV Thailand เนี่ยเป็นกิจกรรมโปรลีก 2022 Winter Cup นั่นเองนะฮะตารางการแข่งโปรลีกก็จะเป็นประมาณนี้ย้ำว่าที่พี่ปักโชว์ตารางมันมีเหตุผลในการรับคะแนนเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวอธิบายเพิ่มใน week ที่ 4 หรือว่าสัปดาห์ที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 5 จะเป็นการแข่งขันของทีมเหล่านี้ปะทะกันนี่คือสัปดาห์ที่ 6 นะฮะนี่ทีมไหนทีมไหนก็แคปกันไว้นะฮะสัปดาห์ที่ 7 ก็มีข้อมูลการแข่งของแต่ละทีมมาให้และสัปดาห์ที่ 8 ก็มีอีกนี่การมีของการแข่งขันมันไม่สิ้นสุดจริงๆนะจีมชอบแจกตังค์นะเนี่ยอยากไปเป็นโปรลีกว่ะไม่อยากทำงานเป็นวิศวกรเลยทุกคน <laughs> อยากจะแบบทำงานเป็นโปรลีกแทนรู้สึกเหมือนจะเล่นเกมแล้วรวยกว่าวิศวกรนะ <laughs> ตัวนี้คิมมี่แล้วเราจะสังเกตนะฮะด้านซ้ายบนมันจะขึ้นเป็นรูปถ้วย ให้กดมาที่รูปถ้วยรูปนี้นะฮะย้ำว่าเน็ตต้องแรงในระดับหนึ่งหน่อยนะไม่นั้นเนี่ยมันกดแล้วมันจะโหลดเหมือนพี่หมาแบบนี้ไอ้โหลดน่าเกลียดมากเลยเนี่ยกูเนี่ยให้เราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะฮะนี่กิจกรรมเมื่อเราเข้ามาในหน้านี้มันจะขึ้นมาอย่างแรกเลยคือการให้เรา login รายวันเพื่อรับคะแนนฟรีทุกๆวันวันละ25คะแนนนั่นเองนะฮะก็กด login รับไปอีกทั้งกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะให้เราเชียร์รายวันด้วยก็คือ วันนี้เนี่ยมันจะมีการแข่งขันระหว่างทีมของตัว KTN กับ GCT ซึ่งมีการเดานะฮะเราจะต้องเดาว่าทีมไหนจะชนะ ถ้าชนะก็จะได้คะแนน 20 คะแนนแค่นั้นเองอ่ะก็กดไปเลยทีมนี้ชนะกันแล้วกัน และมันจะมีการบอกอีกว่าระหว่างทีมวาเลนเซียอีสปอร์ตกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมไหนชนะไอเนี่ยพี่ปักลังเลหัวใจมากเลย วาเลนเซียกับบุรีรัมย์เนี่ยครั้งที่แล้วเหมือนว่าบุรีรัมย์ชนะหรือเปล่า แต่ครั้งนี้วาเลนเซียเขาอาจจะแก้เกมก็ได้นะใครจะไปรู้โดยฉะนั้นพี่ปัก เอาวาเลนเซียก็แล้วกันนะฮะทายผลสำเร็จพี่ปักทายแบบนี้นะทุกคนใครจะทายแบบไหนกันแล้วแต่เลยมันไม่น่าเหมือนกัน ซึ่ง 2 วันวันที่ 25 เริ่มต้นวันนี้วันที่ 26 พี่ปักได้แล้ว 290 คะแนนได้ง่ายมากเมื่อกดไปที่เลขของรางวัลหน้านี้เนี่ยมันยังไม่โชว์นะว่ามีของรางวัลอะไรบ้าง แต่พี่ปักก็อธิบายไปทั้งหมดแล้วแหละอย่าลืมด้วยนะที่พูดไปเนี่ยพี่จะพูดหน้าลืมหลังแล้วเดี๋ยวตบข้างเยข้างเบี้ยวเลยทุกคนอีกหนึ่งวิธีของกิจกรรมในการได้รับคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยง่ายมากเลยนะฮะให้เรากดมาที่คำว่าถ่ายทอดสดตรงนี้ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาหน้าถ่ายทอดสดตรงนี้ สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยมันมีการถ่ายทอดสดแบบว่าของการแข่งขันโปรลีกอยู่สมมุตินะฮะว่ามันมีการแข่งขันแบบถ่ายทอดสดอยู่นะฮะมันจะขึ้นกล่องในการรับเหรียญพลังงานฟรีหรือว่าเหรียญในการไปเพิ่มในการแลกสกินถาวรมาได้มากง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยมุมขวาล่างตรงนี้ ซึ่งอัตราการได้เนี่ยมันจะบอกไว้ว่าดูครบ5นาที10นาที20นาที30นาทีประมาณนี้แหละมันจะแจกมากี่เหรียญโดยฉะนั้นพี่ปักเลยบอกว่าเปิดโทรศัพท์หรือว่าเปิดคอมเข้าหน้าตัวเกมเหมือนพี่หมาเนี่ยค้างไว้ได้เลย แล้วพี่หมาเนี่ยได้2วัน290เหรียญและได้ง่ายมากๆเลย แน่นอนฮะวันนี้garena rov Thailand เนี่ยเผยข้อมูลมาแล้วนะฮะเตรียมพบกับกิจกรรมใหม่การอัปเกรดสกิน จากสกินเก่าให้เปลี่ยนเป็นสกินใหม่ที่สุดปังคุ้มสะใจพลาดไม่ได้ ซึ่งกิจกรรมอัปเกรดสกินเนี่ยจะเข้ามาในวันนี้วันที่ 26 นะฮะจนถึงวันที่ 8 กันยายนนี้เท่านั้น ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นตามภาพนี้ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกก็นี่แหละกิจกรรมในการอัปเกรดสกินมาเข้าวันนี้นะฮะวันที่ 26 แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเช้านั่นเองฮะพี่ปักเลยไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเข้ายังแต่พี่ปักทายไว้นะฮะว่าตอนที่พี่ปักลงคลิปนี้เนี่ยประมาณช่วงเที่ยงๆน่าจะกิจกรรมนี้น่าจะเข้าแล้วโดยฉะนั้นก่อนที่จะไปแลกเนี่ยเราสังเกตดูดีๆด้วยนะว่ามันคุ้มหรือเปล่าจากระดับไหนไปเป็นระดับไหน ไม่ใช่เอาระดับ limited สีส้มไปแลกเป็นสกินในระดับ ultimate ไอ้นี้ก็ต้องคิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่า limited สีส้มบางสกินก็โอเคโคตร rare อยู่และบางสกินเนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะฮะ ultimate เนี่ยก็ดีจริงๆนั่นแหละแต่ถามว่ามันจำเป็นจะต้องแลกจากสกินอื่นๆ ไปเป็น ultimate ถาวรด้วยหรือเปล่ามันก็ไม่ควร แต่สิ่งที่ควรมากที่สุดคือเราเห็นไหมตรงกลางเกมเอารูปมันหลอกล่อนะฮะคือสกินในระดับ Supreme เนี่ยถ้ามันสามารถแลกเป็นสกิน ultimate ได้พี่ปักบังคับเลยว่าแลกเลยนะ เพราะ Supreme เนี่ยพี่ปักคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีเหรียญไอในการแลกสกิน Supreme ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวสกินไอ Violet Supreme มันก็กลับมาวนเวียนใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยก็แลกไปเถอะ Supreme มันไม่ได้ rare เหมือนในอดีตแล้วปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสกินในระดับกิ๊กก๊อกแล้วทุกคนคำว่า Supreme มันไม่ rare จริงอ่ะมันกิ๊กก๊อกอโนเนะแบบ โอ้โหจะว่ากากกันไม่ได้คือแบบ กากากระตูน เดี๋ยวทุกคนน่าจะคอมเมนต์ด่าแน่นอนพี่ปักไปว่าเขาเกินไปหรือเปล่ากากากเนี่ยมันกากจริงนะทุกคน Supreme ปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยทุกคนพี่ปักนึกออกเลยตอนนี้เนี่ยใครที่มีเขี้ยวที่3เนี่ยคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อยนะครับปลาสัตว์ป่าเขี้ยวที่3พี่ปักอยากได้มากๆเลยตอนนี้เนี่ยยังขาดอีก4อันเลยเขี้ยวอื่นเนี่ยครบหมดแล้วกำลังจะสิ้นสุดกิจกรรมนี้ในวันที่28เดือนนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย28 เดือนนี้เนี่ยสิ้นสุดกิจกรรมใช่ไหมนี่มุมซ้ายล่างนะฮะสิ้นสุดกิจกรรมในวันที่28อีก2วันเท่านั้นนะถ้าไม่ได้เนี่ยพี่ปักร้องเลยนะทุกคนมัน rare มากเลยนะ skin อิโนสุเกะเนี่ย skin collab เนี่ยต้องรับไว้นะทุกคนถ้าไม่รับเนี่ยจะเสียใจภายหลังแน่นอนฮะไม่ต้องเป็นห่วงเลย เอาเน็ตช้าจะแจกโค้ดสักหน่อย โอ้ยใครอยากได้โค้ดฟรีก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวจะเอาลงทิ้งไว้ให้นะถ้าเข้าไปแจกได้นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรักทุกคนนะฮะจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบจ้าไปทำงานแล้วบ๊ายบายคอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวมาอ่านตอนเย็นหลังเลิกงาน